สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับติ๊กตั๊กนะคะฟาร์มในสวนคือเก่านะคะเนาะเมื่อนี้นะคะติ๊กตั๊กก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความดีเพื่อชาตินะคะเนาะ เดี๋ยวเมื่อนี้ติ๊กตั๊กก็จะพาไปนะคะ ดูกิจกรรมของจิตอาสาของตำบลอัคคะคำอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้เข้าวางพวงมาลัยดอกไม้ครับ มือลง ครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับ เข้าประจำจุดด้านหน้าโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ จิตอาสาพระราชทาน ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าระดับ ยกอก เรียนเชิญท่านประธานนะครับได้เปิดกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพครับ มือลง ครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ ลง นะครับ เข้า ด้านหน้านะครับที่ปราสาทพระธานนะครับ เพื่อกล่าว คำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นลำดับต่อไปครับ เชิญท่านประธานในพิธีนะครับได้กล่าว รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ใน
ญา และศิลปวัฒนธรรมที่โดดเด่นคือการประดิษฐ์อักษรไทยหรือลายสือไทย
นี่คือจิตอาสาของชาวตำบลอัคคะคำนะคะ
ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึง ความเป็นอารยชนของ ราชอาณาจักรสุโขทัย ที่เป็นคุณประโยชน์อย่างใหญ่หลวงต่อปวงชน
ส่วนนี้ก็เป็นส่วน
ครับมีคนเปิดให้ครับมีคนเปิด
ของข้าราชการนะคะเป็นจิตอาสานะคะ
ครับ มีเกียรติให้ผม
ทำความดีเพื่อชาติเพื่อพ่อนะคะ ก็ร่วมกิจกรรม ทำความสะอาดโรงเรียนอัคควิทยานะคะ ก็มีหลายภาคส่วนนะคะ ก็จะมี กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกนะคะ คณะท่านสทนะคะ สมาชิกเทศบาลตำบลอัคคะคำ ข้าราชการในสังกัด นะคะ มาร่วมพัฒนา โรงเรียนอัคควิทยาในวันนี้นะคะ
ต่อนิดหนึ่งนะครับ
ก็มีส่วนของนักเรียนด้วยนะคะ
สำหรับ อาคารที่กำลัง